สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางสูตรสำเร็จน็อคแชมป์งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม หกหก นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ไปดูใบแรกนะครับ ใบนี้ให้ชุดเด่นมาจะเป็นเด่นหก เด่นเจ็ด และเด่นแปด เด่นสุดก็จะเป็นเด่นหกนะครับ ในตารางและก็ในวงกลมนะครับ ต่อไปไปดูชุดสองตัวท้ายนะครับ ให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด หกเจ็ด นะครับ ขออภัย เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ชุดเบิ้ลจะเป็น หกหก เจ็ดเจ็ด และก็ แปดแปด ครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ก็จะมี สี่หกหนึ่ง สี่หกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดหนึ่ง และก็ ห้าแปดสี่ นะครับ นี่คือแนวทางของสูตรสำเร็จน็อคแชมป์งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม หกหก นะครับ